สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะครับผมโยโฮ วันนี้เคนจะมาในหัวข้อที่ว่าบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณเคยทำกำลังจะส่งผลลัพธ์ให้กับคุณในเรื่องใดนะฮะ วันนี้ขอนำเสนอเบอร์มงคลเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด นะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 นะครับผม แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก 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 นะครับ ทะเบียนตองแปดนะฮะ ทะเบียนประมูลรถยนต์ปี่เซียะทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หยกพม่าสร้อยข้อมือหยกนะครับ คอร์สเรียนไพ่ชาโร่นะฮะ โหราศาสตร์ไทยเคนสอนฟรีนะครับ สำหรับคนที่สนใจมาเรียนได้นะฮะ และโปรดูดวงส่วนตัวกับเคนนะครับ หนึ่งใบแดงมีทองเท่านั้นเองนะครับผม เยี่ยว <laughs> มาดูกันนะฮะ ขอดูกันหน่อยว่าคุณเคยทำคุณงามความดีในเรื่องใดไว้บ้างนะครับ เรื่องบุญกุศล การทำบุญ การทำความดีในเรื่องใดที่คุณเคยทำมาไว้บ้างนะฮะ สี่เหรียญนะครับ คุณไม่ใช่คนขี้งกอะนะฮะ คุณเป็นคนเป็นผู้ให้นะครับ เป็นผู้ให้คนหนึ่งเลยนะฮะ เป็นผู้ให้ เป็นคนชอบทำบุญทำทานนะครับ คุณเป็น ถึงคุณจะไม่มีอะนะฮะ ถึงคุณจะไม่มีเงินนะครับ คุณก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับ โอ้โห นี่หกเหรียญ หกเหรียญก็คือไพ่แห่งการชอบทำบุญทำทานนั่นเองนะครับ เป็นผู้ให้นะครับ เป็นผู้ให้แต่กำเนิดนะครับ มีความเป็นผู้ให้ มีความเป็นคนที่ชอบทำบุญตักบาตรนะครับ หรือบริจาคช่วยมูลนิธิต่างๆนะฮะ ต่อไปสิบถ้วย โอ้โห คุณเป็นคนรักครอบครัวนะครับ คุณเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่มีในเรื่องของการรู้จักที่จะดูแลครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ ไพ่สิบถ้วยออกอะนะ คุณมีบุญเยอะนะ บางคนมีบุญเก่าที่สะสมไว้ด้วย โอ้โห ซัน แรงมากนะครับ เดอะซันนี่หมายถึงอำนาจจิตนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่มีการนั่งสมาธิภาวนานะครับ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีความสดใสในตัวเอง ชอบนั่งสมาธิ ชอบสวดมนต์นะครับ ชอบไหว้พระนะฮะ แต่กำลังบุญของคุณน่ะ มันเยอะมากนะครับ โอ้ The World นะครับ คุณมีความเมตตาสูงเป็นเหมือนพระแม่เลย ถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะ ก็เป็นผู้หญิงที่มีความแบบอบอ้อมอารีสูงนะครับ เป็นคนเปิดกว้างนะฮะ เป็นคนเปิดกว้างกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เรื่องต่างๆนะครับ ต่อไป Judgment โอ้โห กำลังบุญของคุณอ่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะฮะเทวดานะครับ บนสวงสวรรค์นะครับ คุณเป็นคนที่ชอบอุทิศบุญกุศลให้กับดวงจิตดวงวิญญาณนะครับพูดพูดผีปีศาจเปรตอะไรเงี้ยฮะคุณจะอุทิศบุญกุศลมีการกรวดน้ำอยู่เป็นประจำนะครับ เอางี้ลูกดวงนะฮะสำหรับคนที่มีปัญหาติดขัดในชีวิตนะฮะ เคนแนะนำแบบนี้นะฮะ เคนอยากจะบอกว่าให้ทำแบบนี้นะฮะเคนดูดวงมาหลายปีนะเคนอยากจะแนะนำว่าคนส่วนใหญ่นะครับมักจะเข้าใจว่าดวงจะดี แต่ทำไมมันไม่ดีสักทีเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติครับเราไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้ภาวนาเคนแนะนำอย่างนี้สำหรับคนที่ติดปัญหาเรื่องการ มีการใช้ชีวิตเรื่องเงินเรื่องความรักติดปัญหาอยู่ให้สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิชินบัญชรนะครับและให้นั่งสมาธิทุกวันทำแบบนี้ทุกวันนะดีขึ้นทุกคนเลยใครปฏิบัติแบบที่เคนบอกดีขึ้นทุกคนจริงๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองนะฮะลองดูได้เลยนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็คือกำลังบุญของคุณนะครับ มีความใจดีชอบ บริจาคช่วยเหลือมีการบางคนถึงขั้นแบบว่าสร้าง วิหาร ร่วมสร้างโบสถ์หรือถวายพระพุทธรูปด้วยนะครับไปกันต่อฮะ ไปกันต่อเก็บ อันนี้ไพ่ของพี่ลานีนะฮะขอบพระคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะครับพี่ลานีส่งมาจะให้จากออสเตรเลียเลยนะครับผมมาต่อนะฮะ มาดูต่อว่า และสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับจากผลบุญของคุณล่ะนะครับที่คุณเคยทำเอาไว้ มาดูกัน ไป โอ้โห Empress ออกเลยนะแรงมากนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ การเงินความมั่งคั่งความเพียบพร้อมนะครับ คุณจะอยู่แบบสบายมากเลยนะฮะ บางโอ้โห คุณเคยใจดีกับใครไว้อะนะฮะ สิ่งเหล่านั้นนะมันจะตอบสนองให้กับคุณนะครับ คุณจะเป็นผู้ให้ได้มากขึ้นเป็นผู้ให้ได้แบบเต็มที่นะครับมีเหลือใช้และเป็นและได้ให้คนอื่นอีกอะฮะ ให้ได้อีกนะครับมีคนมาให้คุณคุณก็ให้คนอื่นต่อได้อีกนะครับเหมือนว่า ผลบุญนั้นมันพร้อมจะตอบสนองคุณเหมือนกับกรรมที่ตามเล่นงานคนอื่นนั่นแหละฮะเหมือนกับกรรมตามเล่นงานคนชั่วคุณงามความดีนั้นก็ต้องตามให้ผลกับคนดีด้วยเช่นกันนะครับโอ้เรื่องเงินนะครับคุณจะได้เงินนะครับ เงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ มีเงินใช้ไม่ขาดมือมีได้มีกำลังทรัพย์มีเงินก้อนเงินเศษเล็กเศษน้อยเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ทยอยมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับต่อไปฮะดูต่อ สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากคุณทำเอ่อผลบุญคุณงามความดีของคุณเรื่องเงินล้วนๆเลยนะฮะ เงินนะครับ เงินเงินเงินทั้งนั้นนะฮะ คุณจะ สามารถที่จะได้รับเรื่องการเงินได้มากขึ้น นะมันจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นต่อไป Chariot บางคนเนี่ยมีแผนซื้อรถนะครับรถก็จะได้ซื้อด้วยนะครับหรือโหเรื่องเงินอีกแล้วนะครับ เรื่องเงินจริงๆเพราะว่าตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะก็อาจจะมีการวางแผนที่จะเดินทางนะครับหรือตั้งใจที่จะ ไปท่องเที่ยวบางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศเลยนะฮะดูต่อไปสุดท้ายดู บอกว่าหนึ่งดาบ นะครับ หนึ่งดาบ ชีวิตคุณมันจะชัดเจนมากขึ้นนะฮะไม่ต้องเหนื่อยนะฮะมันจะไม่เหนื่อยนะฮะมันจะชัดเจน มีกำลังเงินมีกำลังทรัพย์ที่จะดูแลครอบครัวได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคสรุปนะฮะ อืม นะฮะ ให้ ปล่อยวางผ่อนปลน อะไรบางอย่างในชีวิตลงไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นความเคร่งเครียดและหันมาปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาไหว้พระให้มากขึ้นนะการปล่อยวางกับเรื่องเก่าๆนะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนั่นเอง yes sir ไพ่บอกว่าใช่เลยจ้านะครับโอเคสำหรับวันนี้นะฮะใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัวบล็อกหักเคนได้เลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโยโฮ